สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าไวท์ HyperMAX นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันชัดๆนะครับ ตัวเนี้ยนะครับค่อนข้างจะคลุมเครือมาก มีคนถามเยอะมากนะครับว่าคุ้มมากพอหรือเปล่าอ่ะที่จะทำเป็น HyperMAX นะครับหรือว่าทำเป็น เก้า ดาวนะครับ คือเบื้องต้นนะ ถ้าเกียร์ยังไม่แจ่มพอนะ ตัวรอบข้างยังดีไม่พอนะ เพราะว่าการเก็บกบม่วง ยี่สิบ ตัวเอาบางทีอาจจะแค่ แปด เดือนอ่าหรือว่าแบบประมาณปีหนึ่งซึ่งทีมอาจจะยังไม่แข็งแกร่งพอ แต่ว่าสามารถปั้นแสงมืด max ได้ หนึ่ง ตัวนะครับ ตัวเนี้ยถ้าเกียร์ดีไม่พอ ตัวรอบข้างดีไม่พอนะครับ หรือต้องการนำมาใช้แบบแบกทีมหลังแอนนะ ผมบอกเลยว่ามีปัญหานะครับ ค่อนข้างมีปัญหา แต่ว่าขึ้นอยู่กับลีกด้วยนะถ้าลีกไม่สูงมากเนี่ยผมว่ามันก็ใช้ดี คือไม่ได้แบบน่าเกลียดบางคนแบบบอกว่าเฮ้ยมันก็ประมาณเดียวกับซัลลี่รถขนขยะไม่ขนาดนั้น ผมว่ามันก็มีความเก่งอยู่เพียงแต่ว่าพอมีปัญหา สอง จุดชัดๆนะครับหนึ่งคือเคลื่อนที่ช้ามีปัญหาแน่นอนนะ เพราะว่ากว่าพี่แกจะลำครับลำไปเรื่อยๆนะจนเข้าตำแหน่งเนี่ยอาจจะตายก่อนได้นะครับเนื่องจากว่าเปราะบางนะครับแม้ว่าตำแหน่งยืน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยถือว่าเฮ้ย safe อยู่ แต่อย่าลืมนะ ฝั่งแสงครับ เออ เจสสิก้าแสงครับ พอเป็น damage ชนะธาตุอ่ะแสงเจอมืด สาม เท่า มืดก็เจอแสง สาม เท่านะครับ เจสสิก้าแสงล้วงมาแป๊บเดียวน่าจะหายได้เลยนะอ่าเดี๋ยววันนี้ อ่ามีทีมทดสอบไหมอาจจะไม่มีอ่าเดี๋ยวค่อยทดสอบให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะบาวร็อกอ่าบาวร็อกน่าจะ สามร้อยหกสิบ จุดอ่าถ้าเกิดมันยังข้ามนิดๆอยู่ก็โดนอยู่เหมือนกันนะ หรือโดนดันระยะนิดเดียวหายนะครับ บอกเลยนะครับว่าปัญหาเยอะแน่นอนนะครับ อ่าเดี๋ยวไปวิเคราะห์ทีมบนตำนานกันสักนิดหนึ่งนะครับ คือด้วยความที่ว่าโฮโรโบรีซีโร่นะครับอ่ามันผมทำคลิปไปเมื่อวานนะ โอ้มีทำ max เนี่ยนะผมอยากทำที่ไอทีหลักมากนะ แต่เกียร์ผมไม่มีนะครับ คือถ้าผมจะทำตัวนี้นะครับอ่าเป็น เก้า ดาว max เนี่ย คือกบมีอยู่ สาม ตัวกบ เก้า ดาวนะ คือมันต้องใส่เกียร์ที่มีค่าลดแร่เดิมอ่ะสามสิบเปอร์สองชิ้นอ่านะครับ แล้วก็ลดแร่อีกหนึ่งชิ้นอ่ะอย่างเนี้ยเขาเขาลดไป เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปด ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวผมคำนวณดูนิดนึงนะ อ่าแร่นะครับ สองสี่หนึ่งศูนย์นะครับหักไป เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปด เปอร์นะครับอ่าหักสมบัติไปอีกนิดนึงนะ ก็จะเหลือประมาณ สี่ร้อย กว่า แบบเนี้ยมันก็ใช้ได้อยู่นะ เออ แต่ผมไม่มีครับ ผมไม่มีเกียร์นะ เสียใจอยู่เหมือนกัน แต่ไม่แน่อาจจะทำนะครับ อ่ะ ดูทีมนิดนึง คือ สองตัวเนี้ยข้ามเดือนไปแล้วทำคลิปให้ดูแล้วนะครับว่าแทบไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ มันก็เลยเบียดไม่ได้แล้ว ประกอบกับ Ranger ตัวเดิมๆนะครับ บากิยังโหดนะครับอ่าตัวของบาวล็อกยังโหด คือตัวนี้นะครับอ่าเขาใช้นะครับทั้งความสามารถแล้วก็ buff อมตะกับวิ่งไวเนี่ยเกมตั้งรับมันจะดีนะครับอ่าแล้วก็มี damage stun นะครับแม้ว่าจะไม่ทะลุนะเออแต่ก็ให้ตัวอื่นช่วยนะครับ มันก็ใช้ดีนะครับ อ่าเจสสิก้าแสงเป็นตัวสมดุลนะครับยังไงก็อยู่ในทีมนะอ่าตัวนี้ก็ยังถือว่าป่วนได้เยอะนะครับแต่เราบอกไปแล้วนะครับว่า Ranger เนี่ยสมัยนี้นะพอออกมาได้สักพักหนึ่งนะครับมันจะเริ่มมีปัญหาเรื่องของการยิงไม่เข้ามันจะยิงเข้ากับพวก Ranger พวกเปราะบางมากๆนะอันนี้ก็จะยังยิงโดนเข้าได้ง่ายๆแต่ว่าพวก Ranger ประเภทแข็งแกร่งพิเศษมันจะเริ่มยิงไม่ค่อยเข้าและประเภทตัวที่แกร่งพิเศษค่าแฝงพิเศษหรือตัวที่ออกมาใหม่ๆฉะนั้นเนี่ยควรจะต้องมีเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนคือยุคนี้เนี่ยเล่น master น่ะต้องมีนะเออถ้าอยู่เพชรนี่บอกว่าอาจจะมีสักชิ้นหนึ่งหรือไม่มีเนี่ยก็พอเล่นได้พอ master ปุ๊บเนี่ยมีปัญหานะครับอ่ะตัว reset อย่างเอลซ่ายังอยู่นะอ่ะอนูบิสก็ยังถือว่าอ่าป่วนนะครับซัมมอนก็ยังป่วนนะครับนี่ยิ่งทำเป็นอ่าเก้าดาว max นะครับสร้างร่างโคลนหูออกมาก็ป่วนกันยับยับเลยนะครับอ่าเป็นตัวที่หลุดทีมค่อนข้างยากมากคือหาตัวเบียดหลุดทีมยากมากถ้าผมมองอาจจะมีตัวนี้ที่อ่าอมตะอาจจะใช้จากเจสสิก้าแสงก็ได้นะแล้วก็วิ่งไวก็ใช้จากตัวอนูบิส อ่าด้วยตำแหน่งมันอะ เบียดยากมากนะฉะนั้นเนี่ยลีกระดับสูงนะครับก็ อาจจะไม่เห็น อ่ะเมื่อวานนะครับไลฟ์ที่เพจ Ranger ทางการก็มีการ cross over นะกับ เกมเศรษฐีนะครับน้องหมีได้บอกว่าอยู่ในช่วง feedback นะให้ตัวเนี้ยมัน buff ให้มันเก่งขึ้นมาคือตอนนี้ยังเทไปทางแสงอยู่นะเมื่อตัวนี้ทำออกมาเหมือนตัวเกมตั้งใจทำให้แบบไม่ได้เก่งขนาดนั้นน่ะคือพอทำให้มีปัญหาปุ๊บเนี่ยคือถ้าสมมตินะมันเคลื่อนที่ไวนะครับกับ หลบเก่งอ่าหลบเก่งนี่ตัวอย่างคือตัวนี้นะอ่าไม่ต้องมีหลบ skill ตั้ง skill ครับพี่แกยืนนานได้นะอันนี้คือเป็นตัวอย่างเลยนะครับว่าเป็นค่าแฝงของจริงถ้าตัวเกมสามารถทำแบบนั้นได้จริงนะผมว่ามันก็จะขายได้แต่ผมรู้สึกอันนี้ใครที่ทดสอบตั้งแต่แรกๆนะมาบอกหน่อยผมรู้สึกว่า damage มันหนักขึ้นอ่าแต่ว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญความสำคัญคือยิงเข้าไหมกับเปราะบางหรือเปล่าอันนั้นน่ะคือจุดสำคัญนะอ่ะมาดูกันที่ status ดีกว่าอ่ะเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ อ่าเป็นไหวพริบมืดนะมีพลังเวทโจมตีเดิมเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ เก้าแสนหนึ่ง max นี่ล้านเจ็ดอ่าถือว่าเยอะนะตีหนักครับตัวนี้นะครับ อ่าพลังชีวิตไม่เท่าไหร่นะอ่าแต่อย่างที่บอกว่าพลังชีวิตไม่ใช่สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญคือพวกค่าแฝงหลบนะครับบวกกับเกียร์ที่ใส่นะอ่าพลังชีวิตก็ประมาณหนึ่งนะสองล้านแปดกับห้าล้านสามนะครับ อ่าตำแหน่งนี้ดีนะแต่พอเห็นเคลื่อนที่ปุ๊บนี่แบบโอ้โหอยากจะช่วยเอาตีนถีบมันอะคือห้าสิบห้านี่พี่พี่แกลำโอ้โหแล้วก็ความเร็วในการโจมตีก็ต่ำเลยนะครับอ่า cooldown Ranger นะ อ่าสิบสามวินะครับ max ก็เหลือ หกจุดสาม นะครับแร่ธาตุถือว่าโอเคอยู่นะอ่าถือว่าใช้แร่ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ skill หนึ่งครับเป็น damage อ่ะยกเลิก heal ต่อเนื่องนะคือผมเห็นยกเลิกนึกว่าทะลุอมตะนะคือถ้ามันทะลุอมตะสอง skill อะผมว่าแจ่มเลยเพราะว่า stun มันอยู่ใน skill เนี้ยคือถ้าทะลุอยู่ใน skill เนี้ยผมว่าโอเคนะครับอ่ะ skill นี้กว้างสามร้อยหกสิบจุดอ่า cooldown skill เก้าวินะครับไม่ได้มีข้ามอะไรพิเศษด้วย เออน่าจะแฝงหน่อยอ่ะคือแบบนี้เหมือนตั้งใจให้มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนอะทั้งๆที่แบบโอ้โหแสงนี่มากันเป็นฝูงเลยอ่ะคือตัวนี้อยากจะให้เก่งสักนิดนึงนะครับ อ่ะส่วน skill สองนะ damage ทะลุนะครับแล้วก็ลดพื้นที่การใช้ skill ของศัตรูกว้างสามร้อยเก้าสิบจุดถือว่ากว้างนะอ่าก็ไม่ได้ข้ามอะไรมากมายนะครับอ่ายิงเท่าเดิมนะแต่ว่าสามร้อยเก้าสิบจุดถือว่ากว้างนะครับ cooldown skill เก้าวินะ อ่าความสามารถบังคับตายปุ๊บนะครับนี่ damage แน่นอนอยู่ที่ว่าจะเป็น damage ทะลุหรือ damage ไม่ทะลุแล้วก็ stun นะส่วนความสามารถ hyper เนี่ยมันเป็นทางเจาะเกราะนะครับอ่าจะลบล้างค่าตั้ง skill ของสายพลังอ่ะเดี๋ยววันนี้ทดสอบกันนะว่ามันจะเจาะได้จริงหรือเปล่านะครับคือถ้าสมมุติว่ามันเป็นพวกอ่าตัวหนืดและหนืดอย่างนี้นะอ่าหรือว่าปล่อยตัวมาหยุดห้าวินะครับหรือร่างเก้าดาวนะครับได้อันนี้อ่าเพิ่มแร่สามร้อยเนี่ย มันก็ยังโอเคหน่อยอ่ะปล่อยตัวเน้นปล่อยตัวออกมาตายไม่เป็นไรเดี๋ยวปล่อยตัวออกมาให้มันช่วยปวดด้วยความสามารถ hyper นะครับแต่นี้คือมันไม่ได้เลยเราต้องการให้มันเนี่ยเข้าตำแหน่งโดยไวนะครับแล้วก็ออก damage skill โดยเร็วนะครับ อ่ะอันนี้ผมตีบวกศักยภาพไปนิดนึงนะเนื่องจากว่าใส่ตัวอื่นอยู่นะครับพลังโจมตีนะครับแล้วก็แม่นยำ skill อ่ะเดี๋ยวไปทดสอบ stage หลักนะครับแล้วก็ทดสอบกับ Ranger นะให้ดูกันชัดๆนะครับแต่ปัญหาคือปัญหาจริงๆนะ อ่าเป็นปัญหาที่แก้ยากด้วยนะครับ อ่าเนื่องจากว่าต้องพึ่งตัวรอบข้างพึ่งการใส่เกียร์นะครับถ้ามีไม่พร้อมก็อาจจะเหนื่อยนะครับ อ่ามาเดี๋ยวมาดูกันครับแต่ damage หนักนะตัวนี้คือหนักแต่ความหนักเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันต้องดูด้วยว่ายิงเข้าหรือเปล่านะครับอันนี้ skill หนึ่งนี่ skill หนึ่งจะเป็น stun ดูนะว่ามันหนักนะครับอันนี้ skill สองเนี่ยสองทีนะครับคือออก skill หนึ่งและ skill สองนะครับนี่สามทีแตกนะครับแต่ปัญหาคือเคลื่อนที่ช้าไม่พอเปราะไม่พอนะครับไล่เวทช้าด้วยดูนะ คือถ้าไล่เวทเนี่ยที่เป็น damage skill เนี่ยสำคัญมากนะครับคือถ้ามาไล่เวทช้ามากแต่โดนเนี่ยจะหนัก แต่มันจะไม่โดนไงมันจะโดนผลักกระเด็นโดน stun โดนสวนโดนอะไรก่อนนะอันนี้คือปัญหาหลักจริงๆครับเยอะมากนะพอมาดูจริงเนี่ยเคลื่อนที่ก็ช้านะครับไล่เวทก็ช้านะครับแถมยังเปราะบางอีกเหนื่อยผมใช้คำว่าเหนื่อยถามว่ามันเก่งไหมผมว่ามันมีความเก่งนะอ่าแต่ว่าอย่างที่บอกว่าขึ้นอยู่กับว่าเราไปเจอทีมไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวทดสอบกับ Ranger ให้ดูนะว่าถ้าเกิดแบบอ่าตัวต่อตัวจะเป็นยังไงนะอันนี้ผมขโมยเกียร์ของอ่าเอมิเลียมาก่อนนะชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวคงมีการเปลี่ยนคืนนะเพราะว่าตอนนี้ยังต้องพึ่งเอมิเลียอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะครับอ่ะตัวแรกที่ต้องการทดสอบ เออนะครับ อาร์ ไอ ดี หก อยู่ที่ไหน ไอ ดี หก เราจะทดสอบกับบราวน์อนูบิสอ่ะเดี๋ยวไปดูอนูบิสนิดนึงนะครับ อ่าอนูบิสนะเป็นเวลหนึ่งร้อยหกสิบเก้าดาวนะมาเกียร์ประมาณนี้ อ่ะมาเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเจออนุบิสนะครับเพราะว่าเราตั้งใจว่าจะเอา damage มืดเนี่ยอ่าไปทำลาย summon นะ อ่าทั้งทำลาย summon นะครับแล้วก็จัดการตัว Ranger ถ้าไม่โดนขีปนาวุธตายซะก่อนนะ โอ้มันน่าจะมีอมตะตอนนิดนึงนะ อ่ะมาดูกันครับ เป้าหมายคือยิงให้หายไม่เข้าเลยไม่เข้าเลยไม่เข้าเลยครับ อันนี้ถ้าเข้าตายได้อยู่นะครับอ่ะ summon ออกมาหน่อยสิ นี่อ่ะ summon มานี่ summon แตกอย่างรวดเร็วนะเพราะว่าเป็นการชนะธาตุนะครับแต่ว่าเขาก็ชนะธาตุเรานะ อันนี้คือเห็นเลยนะครับว่าโอเคอยู่นะสามารถที่จะจัดอนุบิสตายได้ในพริบตานะครับทั้ง summon นะ อ่าเนื่องจากว่าธาตุชนะทางแล้วทางนั้นเขาไม่มี damage อันนี้เป็นการทดสอบนะว่าเฮ้ยมันยิงเข้าและยิงหายไหมอ่ะบทสรุปคือ ยิงเข้าและยิงหายแต่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงอ่าเดี๋ยวคงจะมีคลิปของ ไอ ดี สี่ ทางนั้นเขามีเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนนะน่าจะแจ่มได้มากกว่านี้ อ่าดูนะอันนี้คือกวาด summon ทีเดียวนะครับโอ้แต่ว่ามันยิงกันหลายตัวนะ อ่าโอเคถือว่า ถือว่าผ่านนะผมมองว่าผ่านในแง่ของการยิงสายพลังอ่าด้วยความสามารถในเปอร์นะเป็นทางเจาะเกราะนะครับแล้วก็จัดการ summon อ่าของอนูบิสนะครับอ่ะต่อมาเจอ ไอ ดี หลัก อาม่าครับ อ่าคือตอนนี้ผมอ่ามีการทดสอบทีมนะก็มีการปรับเปลี่ยนเกียร์อาม่าเล็กน้อยอ่าเอาเกียร์อาม่านะโยกไปใส่ให้กับบราวมายากลนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับอ่าทางนั้นมี damage มีทะลุมีใบนะครับแต่เป็น Ranger ตัวค่อนข้างจะเก่าแล้วนะครับถ้าแพ้ถือว่าไม่ผ่านเลยนะ อ่าถ้าแพ้ผมมองว่าไม่ผ่านเลยนะครับ อ่าเนื่องจากว่าอาม่าค่อนข้างเก่าก็จะเริ่มโดนง่ายขึ้นเหมือนกันแล้วก็เริ่มจะตายง่ายให้เห็นนะครับ อ่าอันนี้เป็นมืด เจอแสงนะครับ อันนี้โอเคครับอ่ะเราอาจจะปล่อยตัวเยอะนะครับ เนื่องจากว่าขอเอาเปรียบให้มันหน่อยเดี๋ยวมันจะขายไม่ออกนะ คือถ้าเป็นเวลร้อยสี่สิบนำมาเล่นแบบพอหยุมหยิมอ่ะให้พอแบบได้ใช้ได้มีนะได้ damage ได้ stun นะผมว่าโอเคพอได้อยู่นะครับ เออเดี๋ยวเกิดจะปั้น max จริงจังเนี่ยโอ้โหคิดหนักผมใช้คำว่าคิดหนักอย่างที่บอกนะว่าถ้าสมมติว่ามันอ่าโดนปรับให้แบบว่าเฮ้ยหลบเก่งขึ้นอ่าก็คือแบบถึกโดยสันดานใช้คำนี้คือ Ranger เกมนี้มันเป็นแบบนี้จริงๆบางตัวมันถึกโดยสันดานนะอันนี้ Last Attack ข้อดีของเขาคือตรงนี้นะคือ Last Attack เนี่ยเชื่อขนมกินได้ว่ายังไงก็มี damage ยังไงก็มี damage ใส่นะอยู่ที่ว่าจะเป็น damage แบบไหนครับ อ่าแต่ก็ตึงมือ เอาจริงอ่ะผมกด auto ไปเลยดีกว่า อ่ะถือว่าตึงมืออยู่กันนะเจออาม่ายังแบบแทบไม่ไหวนะครับโอ้โหอาม่านี่แบบเก่ามาก อ่าอ่ะมีคนถามว่าจะมีโอกาสทำเป็นเก้าดาวไหมโอ้โหพูดยากนะครับเพราะว่า อ่ามันแบบมีอะไรเยอะแยะมากมายแต่บอกให้ดูประมาณนี้ดีกว่าสงสารนั้นว่ะ อาม่ายังถือว่า อ่าแต่อย่าลืมว่าอาม่ามีฮิวนะ เออแต่จริงๆมันควรจะต้องแบบยิงหายยิงหายยิงหายนะครับโหแบบนี้จะรอดไหมเพราะว่าเราจะทดสอบกับบราวมายากล โอ้อันนี้คืออาวุธหนักนะครับ อ่ะบราวมายากลที่ ไอ ดี ห้านะครับอันนี้เกียร์ตามนี้ อ่าเกียร์มาตรฐานเกียร์มาตรฐานนะครับ อ่ะมาลองดูกันครับโอ้โหจะรอดไหม เจอมานี่แทบไม่ไหวนะแต่ว่าส่วนหนึ่งคืออาม่าเขาดันมาแล้วโดนขีปนาวุธช่วยนะ อ่ะก็เป็นว่าเกือบเกือบจะไม่ผ่านในการเจอกับอาม่านะครับอันนี้มาเจอบาวมายากลอ่าดูนะว่าเจอถึกๆนะครับ อ่าเขาโดนง่ายอ่าเขาโดนง่ายเอาจริงทางนั้นเนี่ยเขาโดนค่อนข้างง่ายนะครับ นี่ทางเราปล่อยตัวไวด้วยนะทางเราได้เปรียบนะทางเราเอาเปรียบใช้คำนี้ดีกว่าอ่าทั้งบัฟเดือนนะบัฟเดือนมีทั้งปล่อยตัวไวนะแล้วก็เกียร์ปล่อยตัวไวด้วยนะครับ อ่ามันควรจะต้องเป็นแบบนั้นนะครับนี่มีฮิลก็ต้องยิงให้ตายแต่เมื่อกี้เจออาม่าทำไมทำไมยิงอาม่าไม่เข้าอาม่าแบบ ยังเถื่อนเลยนะ อ่านี่ประมาณนี้ อ่ะถือว่าผ่านถือว่าผ่านนะ อ่าฉะนั้นเนี่ยให้มองภาพรวมในการเล่นเป็นทีมดีกว่า เออ เดี๋ยวคือเราเอามาทดสอบดูนะครับอันนี้คือเอาเปรียบเยอะมากนะแต่ก็สังเกตว่าก็ตายเยอะนะครับแต่พอตายปุ๊บก็ last attack นะนี่ยังดีนะมี last attack นะครับ ไม่มีนี่แบบเละเลยนะไม่รู้จะเอาไปใช้ทำอะไรเลยนะครับ อ่าคือถ้า skill หนึ่งเนี่ยทะลุเนี่ยผมว่าโอ้โหตัดสินใจได้ได้ง่ายขึ้นเยอะนะ อ่ะให้ดูประมาณนี้ เดี๋ยวยิ่งนานจะยิ่งแพ้นะครับ อ่ะต่อมาครับ ขออภัยนิดนึงนะครับอ่ะเจอกับ โอริเวอร์นะครับที่ ไอ ดี สี่ นะครับ อ่ะเกียร์มาตรฐานเช่นเดียวกันอ่าทดสอบดูนะครับ อันนี้ลองมาทดสอบกับธาตุปกติดูนะครับว่ายิงเข้าไหมอ่ะทางนั้นเขาก็มีความถึกประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็มีฮิลนะครับ อ่าดูว่าคือโอริเวอร์จริงๆก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้แข็งแกร่งจนน่าเกลียดนะแต่ว่าเขามีความสามารถเพิ่มได้ หนึ่งพัน นะครับแล้วก็ฮิลเลือดนะครับ อ่าก็เป็นตัวที่ผมมองว่าลีกทั่วไปนะก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ อ่ะยิงเข้าไหมเนี่ย ถ้ายิงเข้าไม่ทันเขาฮิวเลือดนะเขาฮิวเลือดจน ยืนเป็นฝูงนะครับมากันเป็นฝูงนะอ่ะดูครับอันนี้ซูชิปิวว่อนเลยครับ ปัญหาเยอะเกินนะตัวนี้อ่ะอย่างน้อย stun ครับ อ่ะก็ยังดีนะครับ ก็ยังดีนะที่ยังมี stun นะครับแม้ว่าจะไม่ทะลุนะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเขาไม่มีอมตะนะครับ อ่ะประมาณนี้ตึงมือกันทั้งนั้นเลยนะครับทั้งที่ความสามารถ hyper เนี่ยมันควรจะต้องเจาะให้แตกอ่ะให้ดูประมาณนี้สงสารอีกแล้วนะครับ เอาเป็นว่าก็ คาบเส้นหมดเลยคาบเส้นหมดเลยอ่ะเจอตัวสุดท้าย อันนี้ผมว่าน่าน่าจะชนะผมคิดว่าเขาชนะได้นะอ่ะเดี๋ยวต้องดูนะ อ่าเจอกับบราวล็อกที่ ไอ ดี สาม อ่าบราวล็อก ไอ ดี สาม มีเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนนะครับแล้วก็ช่องกลางเป็นรองเท้าเรียวนาดอ่ะช่องสุดท้ายเป็นกระดิ่งนะครับเนื่องจากว่าเกียร์มีอยู่เท่านั้นอ่ะเราปล่อยตัวเยอะกว่านะอ่ะดูซิว่า จะเอาเปรียบเขาได้ขนาดไหน นะครับทางนั้นเปราะนะเอาจริงๆนะทางบาวล็อกเนี่ยเอาจริงถ้าเกียร์ไม่ถึงเนี่ยเขาก็มีความเปราะเหมือนกันแต่ด้วยตำแหน่งยืนนะครับค่อนข้างจะไกลนะครับ นี่ อ่าวิเคราะห์กันเอานะเพราะว่าเป็นการทดสอบหนึ่งต่อหนึ่งครับอ่า buff เดือนปล่อยตัวไวเกียร์ก็ปล่อยตัวไวเอาเปรียบเยอะมากนะแล้วธาตุเป็นธาตุชนะด้วยถ้ายิงไม่เข้าเนี่ยน่าเกลียดมาก อ่าและอย่าลืมนะจุดหนึ่งนะ Ranger แสงมืดของตัวเกมมันเคย buff ขึ้นมาหลายตัวแล้ว เออนะครับบายากลอย่างนี้นะ buff ขึ้นมาชัดเจนมากนะครับหลายตัวนะ buff ขึ้นมานะครับอ่าบางตัวอาจจะแบบอยู่ดีไม่เก่งแล้วเดี๋ยวกลับมาเก่งมีหลายตัวอยู่ดีกลับมาแม่นนะ อ่าต้องอย่าลืมว่าจุดนี้ตัวเกมสามารถทำได้อยู่นะครับอ่าเราไม่รู้นะไม่สามารถให้คำตอบได้แต่ว่า feedback อยู่ในขั้นตอนแล้วแต่ผมก็รู้สึกว่ามันตีหนักขึ้นนะเพราะว่าตอนแรกที่ผมนำมาทดสอบเนี่ย อ่าเหมือนมันเบากว่านี้เหมือนมันยิงสองทีเนี่ยไม่ถึงครึ่งหลอดนะอันนี้คือสองทีก็เกินครึ่งหลอดไปแล้วนะ ก็รู้สึกได้ว่าตีหนักขึ้น อ่าเบื้องต้นประมาณนี้ ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าการเสียกบม่วงยี่สิบตัวยิ่งถ้าเกิดเป็นตัวแรกเนี่ยผมว่าต้องคิดหนักๆเลยนะคิดหนักๆนะครับเอออ่ะลองเล่นเป็นทีมดูบ้างแต่ว่าคงไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าเรามีเอมิเลียอยู่นะ เออมีเอมิเลียอยู่นะครับเดือนนี้ก็ยังสบายๆอยู่นะก็เหมือนไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะไปปรับตอนไหน อ่าแต่ว่าเกมนั่นเองตอนนี้คือยังป่าเถื่อนมากนะครับอ่ะเดี๋ยวจะดูนะครับว่า อ่ะมันจะยืนได้ไหมอ่ะโอเคเจสสิก้าไปแล้วนะครับ อ่า skill เขานะครับสามร้อยหกสิบจุดกับสามร้อยเก้าสิบจุดอาจจะไม่ถึงตัวเจสสิก้ามันยืนสี่ร้อยนะครับเพราะว่า Ranger ไม่ได้ยิงข้ามอะไรเลยนะครับไม่ได้มีข้ามเป็นพิเศษแต่ว่าถ้าเกิดดันระยะ โดนนะดันระยะไปถึงโดนครับโอ้ยโดนอะไรก็ไม่รู้ อาจจะโดนคริเอมิเลียอยู่นะคริแตกหมดเลยนะครับ โอ้โหคงโดนคริเอมิเลียนั่นแหละ อ่าดูกันครับ อ่าเป้าหมายของไอดีนี้คือผมก็ต้องอ่าเปิดเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนอ่ะคงต้องพยายามกักรูบี้บ้างแต่ว่าตอนนี้เป้าหมายคือหากบเก้าดาวนะให้เอมิเลีย max max ไปนะครับ ไอ ดี สี่ ผมก็ทำนะเดี๋ยว ทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับว่าถ้าใส่เกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนผลมันจะดีมากขึ้นกว่านี้ไหมนะครับแต่วันนี้ทดสอบให้เห็นเนี่ย อ่าเหมือนแบบวิเคราะห์พื้นๆน่ะว่ามันเป็นตัวที่ต้องการจัดการกับสายพลังนะครับธาตุแสงโดยตรงครับแต่เจออาม่าแทบไม่รอดนะครับเจออาม่าแทบไม่รอดเจอมายากลกลายเป็นว่าชนะได้ง่ายเจออนูบิสทำแตกได้แต่เจออาม่านี่คือโอ้โหอาม่าอาม่าเก๋าอาม่าค่อนข้างจะยังเก๋าอยู่นะเจอโอลิเวอร์ก็ ยังถือว่าไม่ผ่าน เพราะว่าการยิงสายพลังธาตุปกติเนี่ยผมว่ามันควรจะหนักได้มากกว่านี้อ่ะซึ่งเกียร์ของผมถือว่าดีแล้วนะถือว่าเป็นเกียร์ที่ดีนะอ่าพลังโจมตีรวม สี่ร้อยสี่สิบสี่ เปอร์นะครับถือว่าเจ๋งนะครับ แต่ยังหนักไม่พอนะอ่ะส่วนตีเบาล็อกก็ตามที่เห็นเบาล็อกมันก็ไม่ใช่ตัวที่เปราะบางเท่าไหร่อ่าไม่ใช่ตัวที่แข็งแกร่งเท่าไหร่เป็นตัวที่ก็จริงๆก็เปราะบาง นะครับ อ่านดูนะ ดูเอาเองครับว่าซูชิหมุนไปนะหรือว่าเป็นคลิของ เอมิเลียอ่ะเดี๋ยวผมลองตีแบบเอาเอมิเลียไปใส่อีกทีมหนึ่งดีกว่าอ่ะมาเดี๋ยวลองดูดีกว่านะว่าถ้าเราไม่พึ่งเอมิเลียนะครับอ่า damage จากซูชิจะเป็นยังไงบ้าง น่าจะเหนื่อยอ่ะน่าจะเหนื่อยนะอ่ะเดี๋ยวผมลองสลับทีมให้ดูนะครับ อ่าว่าเล่นเป็นทีมจะเป็นยังไงนะ จะตึงมือขนาดไหน อ่ะมาลอง สลับนะครับสองรอบสุดท้าย อ่ะเอาตัวชนใกล้ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ อ่าเอมิเลียนะอ่ะถอยไปก่อนครับ โอเค อ่ะมาสองรอบสุดท้าย เป้าหมายคือจัดการแสงนะครับโอ้โหนี่เจออาม่าหนึ่ง เจอนอนแสงเอาไหวไหมอ่ะมาลองดูแล้วกันนะ โอเคไปครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเน้นทีม อ่าผมจะเน้นทีมแรกเป็นเป็นหลักนะครับแล้วก็ damage คงจะเป็นอ่า damage ของ ซูชินะครับอ่าซูชิแล้วก็ชินจังครับ อ่ะดูครับว่ายืนยืนได้ไหมนะครับยืนได้หรือเปล่านะครับ skill ยิงไปแล้วโดนบ้างไหมอ่ะโดนบาวล็อก โดนบาวล็อกอยู่นะ อ่าดันระยงดันระยะโอ้ไม่ไหวครับยืนไม่ไหวครับยืนไม่ไหวจริงๆนะครับไม่ไหวครับ ไม่มีเอมิเลียนี่แบบว่า คนละทีมเลยครับกลายเป็นคนละทีมไปเลยนะครับ เอาบทสรุปคือไม่ค่อยไหวจริงๆเอามาแบกหลังแอนไม่ได้ตามที่บอกตามนั้นเลยครับเอามาแบกหลังแอนมีเหนื่อยจริงๆนะพึ่งพาค่อนข้างจะยากนะครับ นี่ เราแบบดูไม่ค่อยชัดนะ อ่ะเดี๋ยวดูซูชิติดหัวนิดนึงนะครับ อ่าว่าซูชิติดหัวบ้างหรือเปล่าติดบ้างติดบ้างโอเค อ่าโอเคนี่ติดหัวอยู่นะติดหัวอยู่นะคือติดอยู่เรื่อยๆครับ แต่มันเปราะอ่ะคือ Ranger อย่างที่บอกว่ายุคปัจจุบันนะควรจะต้องทำให้มันเนี่ยยืนนานๆนะเพื่อจะจะแสดงศักยภาพสูงสุดว่ามันเก่งทางด้านไหน buff ป่วน damage ความสามารถ hyper นะครับ ไม่งั้นก็ไม่มีประโยชน์จริงๆนะ อ่ะสุดท้ายท้ายสุด อ่า อ่ามาแสงหนึ่งตัวอ่ะเดี๋ยวลองตีกับทีมนี้ถ้าชนะทีมนี้ไม่ได้ด้วยทีม A นะ ผมว่าก็อย่าไปทำ max เลยบอกสำหรับคนที่แบบว่าอาจจะกบม่วงเยอะๆนะครับ อ่าหรือว่าแบบตัวรอบข้างดีแล้วเกียร์ดีแล้วนะครับ อ่าผมจะไม่ปล่อยเอมิเลียนะอ่ะดูกันว่าเจอทีมนี้นะครับ ผลจะเป็นยังไงนะครับ อ่าผมจะไม่ปล่อยเอมิเลียนะอ่ะดูซูชิติดหัวมีติดครับมีติดอยู่นี่นี่ติดอยู่ โอ้แต่ว่ามันไม่ค่อยจะตายนะมันต้องสองทีนะครับ อ่ะแต่จริงสองทีก็อยู่ในภาวะที่รับได้อยู่นะ อ่ะมาดูครับซูชิติดหัวไหม ฮึบ ติดหัวอยู่โดนอยู่นะถือว่าความแม่นยำ skill ผมว่าได้อยู่นะ ความแม่นยำ skill ในเรื่องของ stun ได้อยู่นะเพียงแต่ว่าศัตรูจะต้องไม่มีอมตะขึ้นอยู่หรือว่าทีมเราล้างอมตะ อ่า เหมือนเดิมครับ Ranger ที่เป็นแสงมืดในหลายๆตัวนะครับผมก็มักจะแนะนำแบบนี้ว่าถ้ามันเป็นธาตุปกติบางตัวเนี่ยไม่ควรลังเลเลยที่จะปั้น max เพราะว่า ใช้กบดำอ่ะมันไม่ค่อยมีปัญหามากนะครับแต่ว่าพอมาเป็นการใช้กบม่วงเนี่ยโหต้องคิดเยอะจริงๆนะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมก็จะบอกว่าถ้ามันเป็นธาตุปกติปั้น max ไปเลยไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่พอเป็นการใช้กบม่วงปั้น max ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยต้องคิดเยอะว่าเพราะว่าการจะปั้นแสงมืด max ตัวแรกเนี่ยมาแบกทีมเนี่ยมันมันแบบต้องเน้นนิดนึงนะครับซึ่งก็มีหลากหลายทางนะคลิปนี้แนะนำไปหมดแล้วครับเพราะว่าแต่ตัวมีความเก่งที่แตกต่างกันออกไปเจสสิก้าก็จะเป็นทางที่ค่อนข้างสมดุลส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวป่วนซึ่งผมบอกไปแล้วว่าถ้าไม่มีเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนและเอามาแบกก็เหมือนกันนะหนอนแสงก็ไม่สามารถแบกทีมแบบระดับโหดๆได้ยกเว้นว่ามีโจมตี skill โดนแน่นอนอันนี้ก็จะช่วยได้เยอะแต่ถ้าเกิดไม่มีมันก็ ต้องหวังพึ่งตัวอื่นเหมือนกันนะอ่าซึ่งก็มีหลายตัวนะครับที่ยังน่าสนใจในการปั้น max นะในตัวแสงมืดนะครับส่วนตัวนี้เนี่ย ผมมองว่ากลางๆต้องรอจนกว่าตัวเกมจะปรับนะแต่จุดหนึ่งที่เขาปรับไม่ได้แน่ๆก็คือพวกค่าเดิมนะครับก็คือเคลื่อนที่ตรงนั้นไม่ปรับแน่ๆปรับไม่ได้แน่ๆถ้าไปปรับอาจจะแบบ damage หนักขึ้นไหม อ่าหรืออาจจะแบบว่าตายยากขึ้นไหมอันนี้ต้องรอดูแล้วกันนะว่าตัวเกมจะสามารถทำแล้วเอามาขายเน้นขายหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วเป็นตัวที่เขาไม่ได้เน้นขายดูมีปัญหาเยอะพอสมควรอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าภาพรวมผมมองว่า ประมาณเพชรอะโอเคอยู่เล่นกับทีมดีๆหน่อยนะอ่าก็ถือว่าใช้ได้ดีครับจริงๆ Master ผมว่าก็ได้อยู่เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวไว้อ่าลีกขึ้นไปแล้วเดี๋ยวค่อยทดสอบกันอีกทีนะว่าเอานำไปเล่นได้ไหมแต่ก็ทดสอบยากเหมือนกันเพราะว่ามันมีเอมิเลียอยู่นะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองปักเกียร์ไว้ดูประมาณนี้อ่ะแล้วดูว่าเกมตั้งรับเนี่ยมันพอจะ ได้ไหมโอ้จริงๆก็ไม่อยากใส่เกียร์แบบนี้นะเราค่อนข้างจะพึ่งพิงตัวเอมิเลียค่อนข้างจะเยอะนะครับอ่ะสรุปประมาณนี้ครับ ถือว่าต้องเน้นนิดนึงถ้าจะปั้น max ผมส่วนตัวนะ อ่าถ้าจะเน้นจริงๆผมก็ว่ายังไม่ผ่านณตอนนี้นะใช้คำว่ายังไม่ผ่านนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเฮ้ยมีหลายตัวละกบม่วงอาจจะลองปั้นมา combo ปั้นมาลองใช้ดูหรือว่าปั้นมาช่วยจัดการตัวธาตุแสงนะครับก็ตามที่เห็นนะอนุวิทย์ยิงหายได้นะครับอ่ามายากลยิงหายได้นะครับเพราะว่าเกียร์ดีประมาณหนึ่งนะครับตัวรอบข้างก็ถือว่าดีนะก็ถือว่าผ่านในตรงนี้แหละแต่ถ้าเกิดเอามาแบกหลังแอนผมว่ายังไม่ผ่านแค่นั้นเองต้องพึ่งทีมพึ่งเกียร์ค่อนข้างเยอะนะเอาบทสรุปของตัวไว้นะครับอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ